สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะทำให้เราเฮงทำให้เราปังนะคะ แต่ก่อนอื่นกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้ด้วย นะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเออใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยยกมือขึ้น สามารถเข้าได้ที่ คิว อาร์ Code อันนี้สามารถ capture หน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวยรัฐบาลจะลงให้พรุ่งนี้นะคะแต่วันนี้หวยรัฐบาลในกลุ่มหวยดีเราเปิดรับแล้วรับแทงแล้ว ใครที่มีเงินก็เติมเงินล่วงหน้าแล้วซื้อล่วงหน้าได้เลยเพราะเรทราคายังไม่มีเลขอั้นเยอะเพราะยิ่งใกล้ๆเลขอั้นจะเยอะอย่างเมื่อวานเพราะเมื่อเช้าเปิดปุ๊บแก้วก็ซื้อไปละหลายเลขซื้อเลขลูกชายไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ใคร ที่อยากจะดูดวงกับแก้วก็แอดเข้ามาทางทางเบอร์นี้ได้เลย หรือ คิว อาร์ ด้านนี้เอทางทาง ไลน์ แอดอันนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากกันด้วยมาดูแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่พระแม่รัศมีนะคะ แก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเงินที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ทั้งหมดนับดูว่ามีเท่าไหร่แล้วซื้อค่ะ ย้ำคนเกิดวันอาทิตย์ดูเงินในกระเป๋าสตางค์แล้วซื้อเลขที่เป็นจำนวนเงินในกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ วันอาทิตย์ ส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยค่ะ เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนให้ซื้อเลขที่บ้านหลังนั้น หรือนอนห้องเลขที่เท่าไหร่ก็เปิดซื้อเลขที่ห้องห้องนั้นนะคะสำหรับคนวันจันทร์ วันอังคารและวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ถ้ามีลูกก็ให้ซื้อเลขลูกคนเล็ก ย้ำนะ ถ้ามีลูกให้ซื้อเลขลูกคนเล็ก แต่ถ้าไม่มีลูกและอยู่ในบ้านหลังนั้นมีแต่เด็ก หรือมีคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านซื้อซื้อเลขเกี่ยวคนนั้นค่ะ อย่างแก้วถ้าแก้วมีลูกชาย แก้วก็จะซื้อเลขลูกชายเนาะ ซื้อเลขน้องจำที่น้องจำให้ไว้ อันนี้ตรง แล้วก็ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีลูกหรือคุณอยู่บ้านคนเดียว ก็ซื้อเลขคนอายุน้อยที่สุดในบ้าน แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็ซื้อเลขตัวเองได้เลยนะจ๊ะ อังคารและวันศุกร์ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พญาราชสีห์แก้วแนะนำว่าคนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณโดยการนำเลข สิบสาม หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อ ย้ำนะคะ คนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขบัตรประชาชน โดยการนำเลข สิบสาม หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อ คนวันพฤหัสได้ไพ่ท้าววิรุฬหกแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ หรือตัวเองรู้สึกว่ามันจะถูกซื้อเลขอันนั้นได้เลย ย้ำวันพฤหัสให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ หรือเลขอันนั้นได้เลย ส่วนคนวันเสาร์นะคะ ได้เทพพระศุกร์ย้ำวันเสาร์ได้เทพพระศุกร์ความสุขสำราญความแฮปปี้ แก้วแนะนำว่าคนที่เกิดวัน เสาร์ซื้อเลขแห่งความสุข อย่างเช่นวันที่แฟนขอแต่งงาน วันที่ลูกคลอด หรือวันที่รับปริญญา ซื้อวันดีๆอันนั้นนะคะ จะทำให้คนเกิดวันเสาร์รวย จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชค ก็เดี๋ยวฝากติดตามหน่อยว่าแก้วจะเอาอะไรดีๆมาฝากอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ